ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 8 กรกฎาคมนะคะ 2564 นะคะ วันนี้ในวิชาวิทยาศาสตร์ครูก็จะมาต่อจาก ชั่วโมงที่แล้วนะคะ ที่เราค้างกันอยู่ที่หน้า 51 นะคะ วันนี้ให้นักเรียนมาเปิดไปหน้าที่ 52 นะคะ ในเรื่องของโครงสร้าง ของสัตว์นะคะ เรายังค้างแบบฝึกหัดอยู่อีกหน้าหนึ่งนะคะ วันนี้เราก็จะได้ทำให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ จะได้ไป ทบทวนเรื่องของโครงสร้างของพืชต่อนะคะ ก่อนอื่นให้นักเรียนเปิดไปหน้า 52 นะคะ ในหน้า 52 นะคะ เขาจะบอกอะไรมาให้เราก็คือบอกลักษณะของสัตว์ ก็โครงสร้างของสัตว์ที่มีหน้าที่แตกต่างกันนะคะ นักเรียนดูข้างบนนะคะ ข้างบนเขาบอกเนื้อหามาให้เราบอกว่าสัตว์รอบตัวเรามีหลายชนิดนะคะ สัตว์แต่ละชนิดมีอวัยวะภายนอกที่มีลักษณะและหน้าที่แตกต่างกัน เพื่อให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่อาศัยที่แตกต่างกันนะคะ เช่น สัตว์ที่อาศัยอยู่บนบก ก็จะมีขาและเท้าในการเคลื่อนที่ ส่วนสัตว์บางชนิดที่ไม่มีขานะคะ เช่นงูไส้เดือน พวกนี้ก็จะใช้กล้ามเนื้ออย่างที่ครูเคยบอกว่า จะใช้กล้ามเนื้อในการบิดไปมา แล้วก็สามารถทำให้สัตว์นั้นเคลื่อนที่ได้นะคะ นั่นคือลักษณะของสัตว์ที่อาศัยอยู่บนบกและ มีขากับไม่มีขานะคะ ต่อไป ด้านล่างนะคะ อย่างที่ครูเคยบอกว่าสัตว์ไหนที่บินได้นะคะ สัตว์ไหนที่บินได้ก็จะมีปีกนะคะ เช่นนกใช้ปีกในการบินนะคะ ส่วนลิงก็อาศัยอยู่บนบกนะคะ อยู่ได้ทั้งบนพื้นดินและบนต้นไม้นะคะ ลิงก็ใช้ขาหรือว่าเท้าของมันเนี่ย ในการเคลื่อนที่ ใช้เท้าและหางนะคะ ช่วยในการเคลื่อนที่หรือปีนป่ายต้นไม้ มันสามารถใช้เท้าของมันหรือหางของมันเนี่ยเกี่ยวกับต้นไม้แล้วเคลื่อนที่ไปยังต้นอื่นๆได้นะคะ เพราะนั้น สัตว์ที่อาศัยอยู่บนบกนะคะ ก็คือสัตว์ที่อาศัยอยู่ได้ทั้งบนพื้นดินและ บนต้นไม้อื่นนะคะ เสือ อีกตัวหนึ่งนะคะ ด้านล่าง บอกว่าเสือใช้ขาและเท้าในการเคลื่อนที่บนบก อันนี้เสือไม่สามารถ ที่จะกระโดดจากต้นไม้ต้นโน้นไปต้นนี้ต้นนี้ไปต้นนั้นได้นะคะ แต่เสือนั้นสามารถเคลื่อนที่บนพื้นดินได้นะคะ ต่อไปสัตว์ที่อยู่ในน้ำนะคะ ก็คือปลา เขาบอกว่าใช้ ครีบและหางในการทรงตัวและว่ายน้ำ อันนี้คือลักษณะการเคลื่อนที่ของ ปลานะคะ หรือสัตว์อื่นๆ อย่างเช่นปลาหมึก ปลาหมึกก็จะใช้ หนวดในการเคลื่อนที่นะคะ นั่นก็คือลักษณะการเคลื่อนที่ของสัตว์ ทั้งบนบกและในน้ำนะคะ ทีนี้เรามาดูในหน้า 53 นะคะ หน้านี้ ครูยังค้างอยู่นิดนึงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างของสัตว์ ค้างอยู่นะคะ ในแบบฝึกหัดพัฒนาการเรียนรู้ที่1นะคะ เขาบอกว่าข้อที่1ให้นักเรียนนำหมายเลขอวัยวะของสัตว์มาเติมลงในช่องว่าง นะคะ เติมลงในช่องว่างด้านขวามือให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ข้อที่2เขียนชื่อสัตว์และแหล่งที่อยู่แล้วขีดถูกอวัยวะภายนอกที่สำรวจ ได้นะคะ หรือสำรวจพบสำหรับของสัตว์ที่เขาให้มานะคะ เรามาดูข้อ1ก่อนนะคะ ข้อที่1บอกว่า นำหมายเลขสัตว์นะคะ ดูนะคะ หมายเลข1เขาชี้ไปหาอะไรคะ ตา ตาทำหน้าที่อะไรเอ่ย ตาทำหน้าที่ในการมองดูเราก็เติมเลข1ลงไปในช่องนะคะ ต่อไปหมายเลข2คืออะไร จมูก จมูกก็หมายเลข2ทำหน้าที่ในการดมกลิ่นนะคะ3เดินวิ่งคือหมายเลขอะไรคะ หมายเลข5นะคะ ต่อไปฟังเสียง ฟังเสียงหมายเลข4และกินอาหารก็คือหมายเลข3นะคะ ให้นักเรียนเติมลงไปให้ถูกต้องนะคะ ดังภาพนะคะลูก ต่อไป นะคะ ในข้อที่2ข้อที่2ให้นักเรียนเติม หรือ ขีดถูกนะคะ บอกชื่อสัตว์และแหล่งที่อยู่ ให้ถูกต้อง ภาพที่1คืออะไรเอ่ย สัตว์ชนิดนี้คืออะไรคะ นก นักเรียนก็เขียนลงไปนะคะว่านก เขียนเองนะคะ เพราะของครูอาจจะตัวใหญ่ไปนิดนึง ครูอาจจะเขียนให้ไม่ได้สวยงามนะคะ ก็ให้น้องเขียนลงไปเองได้เลยนะคะ แหล่งที่อยู่อยู่ที่ไหน บนต้นไม้นะคะ บนต้นไม้ ต่อไป นกมีอวัยวะภายนอกที่สำรวจพบมีอะไรบ้าง มีตานะคะ น้องกาได้เลย มีหู มีจมูก มีปาก มีขา มีปีก ครีบมีไหมคะ ไม่มีนะคะ ครีบไม่มี ต่อไป สัตว์ชนิดที่สองคืออะไรคะ ชนิดที่สองคือวัว นะคะ สัตว์ชนิดนี้คือวัว แหล่งที่อยู่อาศัยอยู่ที่ไหนเอ่ย ทุ่งหญ้านะคะ อยู่บริเวณทุ่งหญ้า ทีนี้วัวมีอวัยวะภายนอกอะไรบ้าง วัวมีตาไหมคะ มี วัวมีหูนะคะ วัวมีจมูก วัวมีปากนะคะ วัวมีขา วัวมีครีบไหมคะ ไม่มี วัวมีปีกไหมคะ ไม่มีนะคะ เพราะนั้น อวัยวะภายนอกของวัวก็มีตาหูจมูกปากและขาเท่านั้นนะคะ ต่อไป ชนิดที่สามภาพอะไรเอ่ย ปลานะคะ ปลา น้องก็เขียนได้เลยว่าสัตว์ชนิดนี้คือปลา แหล่งที่อยู่อาศัยอยู่ที่ไหน อยู่ในน้ำนะคะ อยู่ในน้ำ ทีนี้มาดูอีกว่าปลา มีอวัยวะภายนอกอะไรบ้างนะคะ ปลามีตา ปลามีหู ปลามีจมูก ปลามีปากนะคะ มีขาไหมคะปลา ไม่มี ปีกมีไหมคะ ไม่มี แล้วก็สุดท้ายคือครีบนะคะ ให้นักเรียนกาลงไปให้ถูกต้องนะคะอ๋อปลาไม่มีหู โทษที ให้นักเรียนตามในนี้ได้เลยนะคะ หูนั้นที่จริงมันมีหูน้ำของมันก็ใช้ในการเคลื่อนที่นะคะ ที่อยู่ข้างแก้มของปลานะคะ เราเรียกหูน้ำของมันหรือคล้ายๆกับครีบ มันสามารถที่ใช้พัดโบกในการเคลื่อนที่ได้นะคะ ให้นักเรียนเติมลงไปนะคะ นั่นคือแบบฝึกหัดที่ครูยังค้างอยู่ของชั่วโมงที่แล้วนะคะ ก็คือเรื่องของโครงสร้างของสัตว์นะคะ ต่อไปเราจะมาขึ้นเรื่องโครงสร้างของพืชนะคะ ในหน้า 54 นะคะ ในหน้า 54 เรื่องโครงสร้างภายนอกของพืช พืชคืออะไร ทบทวนอีกครั้งค่ะ พืชก็คือต้นไม้นะคะ มีทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่นะคะ มีหลายขนาดทั้งที่ลำต้นตั้งตรง ลำต้นเลื้อยพัน หรือลำต้นเลื้อยไปบนพื้นดินนะคะ ลำต้นมีข้อปล้อง นะคะ นั่นคือ ลักษณะของลำต้นหรือลักษณะของพืช บอกว่าพืชมีชีวิตเช่นเดียวกับเรานะคะ แต่พืชมีส่วนต่างๆไม่เหมือนกับเรา ทีนี้เรามารู้จักโครงสร้างของพืชนะคะ ก่อนที่จะไปทบทวนเรื่องโครงสร้างและหน้าที่ของพืช มาดูกิจกรรมด้านล่างนิดนึงนะคะ ในกิจกรรมลองทำดู ให้นักเรียนลองทำดูนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนวงภาพ ที่เป็นส่วนต่างๆของพืชนะคะ วงกลมล้อมรอบภาพที่เป็นส่วนต่างๆของพืชนะคะ มีภาพไหนบ้าง มีภาพที่1นะคะ ราก ภาพที่1รากนะคะ ภาพไหนอีก ภาพที่3ใบ ภาพที่4ผล ภาพที่5ลำต้นนะคะ แล้วก็ภาพที่8ก็คือดอกนะคะ นั่นคือโครงสร้างหรือส่วนประกอบของพืชนะคะ ให้นักเรียนวงกลมลงไปให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไป เรามาดูสรุป โครงสร้างและหน้าที่ของพืชนะคะ มาดูสรุปและโครงสร้างหน้าที่ของพืชในหน้า57นะคะ นิดหนึ่งให้นักเรียนดูนะคะ โครงสร้างของพืชบอกว่าส่วนใหญ่นะโครงสร้างของพืชจะประกอบด้วยอะไรบ้าง ประกอบด้วยรากลำต้นใบดอก ผลและเมล็ดนะคะ นั่นคือส่วนประกอบของพืชแต่ละส่วนทีนี้เรามาทบทวนนิดนึงนะคะ ส่วนแรกก็คือรากนะคะ ด้านล่างอยู่ใต้ดิน เป็นส่วนที่อยู่ใต้ดินทำหน้าที่ดูดน้ำและ แร่ธาตุนะคะจากดิน เพื่อส่งต่อไปยังส่วนต่างๆของ ลำต้น ส่วนกิ่งก้านใบดอกผลนะคะ แล้วก็ยังทำหน้าที่ยึดลำต้นนะคะลูก ยึดลำต้นให้ตั้งตรงนะคะ นั่นคือราก ต่อไป ส่วนต่อไปก็คือลำต้น ลำต้นทำหน้าที่ชูกิ่งก้านใบนะคะ และ ลำเลียงน้ำและแร่ธาตุหรืออาหารจากรากส่งต่อไปยังส่วนต่างๆของ ลำต้นนะคะ ส่งไปยังใบ ใบก็จะทำหน้าที่ในการสร้างอาหารนะคะ หายใจและคายน้ำ นั่นคือหน้าที่หลักของใบนะคะ ทำหน้าที่สร้างอาหารหรือกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ ที่ เราจะได้เรียนรู้ในชั้นสูงๆขึ้นนะคะ แล้วก็ทำหน้าที่หายใจเหมือนกับจมูกของเรานะคะคายน้ำเพื่อระบายความร้อนนะคะ เมื่อมีใบแล้วก็ต้องมีดอกนะคะดอกทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์นะคะ ดอกทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์และช่วยแมลงมาผสมเกสรนะคะเมื่อ เกสรของดอกได้รับการผสมพันธุ์แล้วระหว่างเกสรเพศผู้กับเกสรเพศเมีย จากที่เราได้เรียนรู้ไปนะคะ ก็จะกลายเป็นผลและ เมล็ดนะคะ ผลและเมล็ดนั้นก็จะใช้ในการขยายพันธุ์ต่อไปเพื่อให้เจริญเติบโตงอกเป็นต้นใหม่ต่อไปนะคะ จาก ที่เราดูในสรุปหรือทบทวนนะคะในเรื่องของโครงสร้างและหน้าที่ของพืชในหน้า57นะคะเรามาดูต่อ นะคะ กลับมาในหน้า55นะคะลูก ในหน้า55เป็นกิจกรรมพัฒนาทักษะ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่2ก็คือให้นักเรียนรู้จักส่วนต่างๆของพืช อันนี้เรารู้จักไปแล้วแต่เรามาทบทวนกันนะคะ มาทบทวนจุดประสงค์ใน กิจกรรมนี้ก็เพื่อสังเกตและบอกชื่อส่วนต่างๆของพืชได้นะคะ ถ้าเขาให้คำถามมานะคะในที่ตั้งคำถามบอกว่าพืชมีส่วนประกอบสำคัญอะไรบ้าง เราก็สามารถตอบลงไปได้นะคะในคาดคะเนคำตอบนะคะ ในคาดคะเนคำตอบ เราตอบได้ว่า พืชนะคะ พืชมีส่วนต่างๆประกอบด้วยรากลำต้น ใบ ดอกผลและเมล็ดนะคะ นักเรียนเขียนลงไปได้เลยนะคะ พืชมีส่วนต่างๆประกอบด้วยรากลำต้นใบดอกผลและเมล็ดนะคะ นั่นคือในหน้า55ต่อไปมาหน้า56นะคะไม่เร็วนะคะ นักเรียนทันนะคะลูก ในหน้า56นั้นเขาให้นักเรียนสำรวจพืชขึ้นมา1ต้นนะคะ สำรวจมาแล้วก็วาดรูปลงไปนะคะ ในพื้นที่ว่างในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะแล้วก็ให้สรุปผลจากการทำกิจกรรมหรือจากการวาดภาพนะคะ ให้นักเรียนวาดลงไปนะคะอย่างเช่นในภาพเป็นต้นมะเขือนะคะเป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูว่าวาดอย่างไรนะคะ วาดแล้วมีอะไรบ้างมีราก มีลำต้น มีใบมีดอกมีผลและเมล็ดนะคะให้นักเรียนชี้บอกส่วนประกอบของพืชด้วยนะคะ เสร็จแล้วสรุปด้านล่าง นะคะ สรุปได้ว่าจากการทำกิจกรรมพบว่าพืชมีส่วนต่างๆประกอบด้วยอะไรบ้าง ประกอบด้วยราก ลำต้น ใบ ดอก ผลและเมล็ดนะคะ เติมลงไปให้ถูกต้องนะคะลูก ในนั้นคือของหน้า56นะคะ ในของหน้า56ต่อไปมาดูในหน้า58หน้า58นั้นจะเป็นการทดลองนะคะเน้นการทดลองในเรื่องของหน้าที่ของรากและลำต้น อันนี้ เราไม่ได้ทดลองให้ดู เราไม่ได้ทดลองด้วยกันนะคะแต่ให้นักเรียนนึกภาพ หรือ ถ้าที่บ้านนักเรียนมีต้นไม้ต่อไปนี้นะคะนักเรียนก็สามารถนำมาทดลองได้นะคะ เขาบอกว่าในกิจกรรมที่3นะคะ เรื่องหน้าที่ของรากและลำต้นนะคะจุดประสงค์ก็เพื่อให้นักเรียนสังเกตและอธิบายหน้าที่ของรากและลำต้นของพืชได้นะคะ ตั้งคำถามถามว่า รากและลำต้นของพืชทำหน้าที่เหมือนกันหรือไม่ทีนี้พืชที่จะให้นักเรียนทำนะคะจะต้องเป็นต้นพืชที่มีลักษณะความใส ของลำต้นนะคะเช่นต้นอะไรต้นกระสัง นะคะต้นเทียน ต้นขึ้นช่าย แล้วก็ให้ต้นไม้เหล่านี้มีรากอยู่ด้วยนะคะถ้านักเรียนจะลองทำที่บ้านก็ได้นะคะ แต่ก่อนจะทำเรามาดูการคาดคะเนคำตอบนะคะ คาดคะเนคำตอบให้นักเรียนเติมลงไปนะคะว่ารากและลำต้นของพืชทำหน้าที่ไม่เหมือนกันนะคะ ก็ถามว่าทำหน้าที่เหมือนกันหรือไม่เราตอบได้เลยว่า ทำหน้าที่ไม่เหมือนกันนะคะ ให้นักเรียนเขียนตอบลงไปนะคะ ต่อไปมาหน้า59นะคะนักเรียนทันไหมเอ่ยถ้าไม่ทันดูย้อนหลังได้นะคะ ในหน้า59อันนี้ก็คือเป็นตารางบันทึกผลนะคะแล้วก็ สรุปผลการทำกิจกรรม เดี๋ยวให้นักเรียนดูตามของครูนะคะและครูจะบอกว่าให้นักเรียนทำอย่างไรลงไปนะคะ ในภาพนะคะ ในตารางส่วนใหญ่แล้วการดูดซึมของรากเนี่ยเราจะใช้ต้นกระสังนะคะทีนี้ต้นกระสังเนี่ยบางบ้านมีบางบ้านไม่มีนะคะแต่ สังเกตได้ลักษณะของต้นกระสังนะคะ มันจะมีความใส ในก่อนที่เราจะทำการทดลองโดยที่เอาน้ำละลายกับสีผสมอาหารนะคะ เอาสีแดงนะคะ เอาน้ำละลายสีแดง เป็นสีผสมอาหารนะคะ ละลายเสร็จก็เอาต้นกระสังให้มีรากอยู่นะคะ มีรากติดอยู่ด้วย แล้วก็แช่ลงไป ในน้ำสีแดงนั้นประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงนะคะ แล้วนักเรียนค่อยสังเกตว่า ลำต้นของกระสังเป็นอย่างไร ก่อนที่เราจะแช่ลงไปนะคะ เราควรที่จะสังเกตก่อนว่าลำต้นของกระสังนั้นมีลักษณะอย่างไร เมื่อแช่ไปแล้ว แช่น้ำสีแดงไปแล้วนะคะ มันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะ ถ้าที่บ้านนักเรียนมีต้นกระสังสามารถ ทดลองได้นะคะ ก่อนแช่ลำต้นของต้นกระสังจะมีสีเขียวใสเลยนะคะ แต่พอหลังแช่ ตรงนี้นะคะ ในช่องนี้นะคะ ให้นักเรียนวาดภาพลงไปได้เลยนะคะ วาดต้นกระสังต้นนี้ลงไป แล้วก็ที่ต้นนั้นให้ระบายออกสีแดงๆหน่อยนึงนะคะ อาจจะแดงไม่มาก เพราะมันจะดูผ่านแล้วผ่านเป็นสีเขียวด้วยนะคะ ให้นักเรียนวาดภาพแล้วก็ระบายที่ลำต้นนะคะ ที่ลำต้น ให้นักเรียนระบายออกสีแดงๆนะคะ นั่นคือ ผลการทดลองที่ได้นะคะ เราคงจะไม่ว่ากันนะคะ ถ้าเราไม่ได้ทดลอง ของจริงนะคะ เพราะตอนนี้ครูก็ต้องอัดคลิปให้นักเรียนนะคะ เราไม่ได้ทดลองของจริงกัน เสร็จแล้วนะคะ วาดภาพเสร็จ นักเรียนก็มาสรุปนะคะ สรุปด้านล่างนะคะว่า จากการทำกิจกรรมพบว่ารากและลำต้นนะคะ ของต้นกระสัง เปลี่ยนจากสีขาวและสีเขียว เป็นสีแดงนะคะ เนื่องจาก รากของต้นกระสังดูดน้ำสีแดงขึ้นไปสู่ลำต้น จึงทำให้รากและลำต้นของต้นกระสัง เปลี่ยนจากสีขาวและสีเขียวเป็นสีแดง นั่นคือผลการทดลองที่ได้นะคะ ทีนี้ให้นักเรียน เขียนลงไปนะคะ อันนี้ก็คือเราอาจจะสังเกตจากดอกไม้ที่เราซื้อมาก็ได้นะคะ ดอกไม้สีขาวแล้วมันมีสีเขียวหรือสีชมพูปนลงไปด้วย นั่นแสดงว่าเขาใช้น้ำสีนะคะ ใช้น้ำสีละลายเหมือนกัน แล้วก็ให้ ลำต้นของ ดอกไม้นั้นดูดขึ้นไป แล้วดอกไม้จากสีขาวก็จะเปลี่ยนไปตามน้ำสี ที่เขาใส่ลงไปนะคะ แต่ถ้าเป็นต้นไม้มีรากเนี่ย จะ ได้เร็วกว่านะคะ อันนี้คือผลการทดลองที่ได้นะคะลูก นักเรียนพอจะเข้าใจจากคำที่ครูอธิบาย นะคะ ถ้าไม่เข้าใจยังไงแล้วเรา ค่อยมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อเปิด ห้องเรียนนะคะ สำหรับวันนี้ คงจะเยอะไปอีกนะคะ คงจะหลายนาทีหลายหน้าสำหรับนักเรียนชั้นป.1 นะคะ นักเรียนอาจจะเบื่อ หรือขี้เกียจนะคะในการเรียน คลิป ออนไลน์แบบนี้นะคะ แต่การอัดคลิปของคุณครูทุกท่านนะคะ นักเรียนสามารถมาดูย้อนหลังได้ นักเรียนสามารถติดตามได้ตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นตรงไหนที่นักเรียนไม่ทัน หรือเขียนไม่ทันตามไม่ทันนะคะ นักเรียนสามารถมาเปิดคลิปย้อนหลังได้นะคะลูก ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ก็ขอให้นักเรียน ตั้งใจเรียนนะคะ ในคลิปออนไลน์ของทุกวิชานะคะ เพื่อ ให้เกิดความเข้าใจ ตรงไหนไม่เข้าใจก็ดูหลายๆเที่ยวก็ได้นะคะ ทีนี้ ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ ครูพูดกันทุกครั้งเลยก็คือให้นักเรียนรักษาสุขภาพนะคะ แล้วก็ดูแล ตัวเอง อย่าให้ไปติดโรค หรือจะออกไปไหนมาไหนอย่าลืมเด็ดขาดเลยนะคะ หน้ากากอนามัยสวมใส่ให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ก็ขอให้นักเรียนทุกคนอยู่ อย่างปลอดภัยนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะลูก เพื่อเราจะได้มาเจอกันในห้องเรียนนะคะ วันนี้ครูก็ขอจบ คลิปออนไลน์เท่านี้ก่อนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ